ครับ ผมเด็กชายปณวิทย์ เล้าจันทร์ลอย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าเลขที่ห้าครับ วันนี้จะมาทำกระทงเพื่อใช้ในงานลอยกระทงครับ ตอนแรกนะครับ เราจะเอาใบตองมาวางบนบนกล้วยของเรา แล้วก็วัดให้ขนาดพอดีกับกล้วยนะครับ แล้วก็ทำการเอากรรไกรมาตัดนะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ เราขั้นตอนต่อไป เราเอาใบตองที่ตัดมาได้ วางบนต้นกล้วยของเรา แล้วเอาตะปูเย็บครับ หลังจากนั้นเราก็มาฉีกใบตองเป็นเส้นๆสามเส้นครับจากที่เราฉีกใบตองเสร็จแล้ว เราเอาใบตองมาล้อมรอบข้างกล้วย เพื่อไม่ให้มองเห็นต้นกล้วย แล้วนำตะปูมาเย็บหลังจากนั้นเราจะมาฉีกใบตองเพื่อทำเป็นกลีบของกระทงกันนะครับขนาดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ฉีกไว้ได้เยอะแล้ว เรามาเริ่มพับกลีบกระทงกันครับ พับอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาตัดมันกันครับ เราจะตัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาจะได้แบบนี้นะครับ ผมทำกีบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ไว้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม อันนะครับ อ่ะ มาพับกีบที่สองกันครับ ลักษณะจะเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเอามาไขว้กันครับ หลังจากนั้นก็แม็กครับ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกครับ หลังจากที่เราทำกีบกระทงครบทั้งสองแบบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการเย็บชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ผมเย็บชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาเย็บชั้นที่สองกันครับ หลังจากที่เราทำกีบกระทงครบทั้งสองแบบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการเย็บชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ต่อไปเราจะมาตกแต่งดอกไม้กันนะครับ กระทงของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอยกันเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ผมเลยเลือกที่จะลอยกระทงที่บ้านครับ มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ ขอบคุณครับ